สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Dao Dy Channel นะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้ลงคลิปกันนานมาก แล้วก็กลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะ พอดีว่าไปเจอรูปบ้านรูปหนึ่งแล้วชอบมาก คือมันเท่มากเลย ก็เลยเอามาสร้างตามใน Minecraft ซึ่งก็สร้างมาแล้วก็ไม่ได้เหมือนจริงเท่าไหร่ เพราะว่าในรูปแบบมันก็จะสวยกว่านี้ มันก็จะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าไม่อยากทำใหญ่ไง กลัวทำไม่เสร็จ มันก็เลยได้ข้างนอกประมาณนี้ ส่วนข้างในยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนห้องรับแขกโซนลงมาก็ตรงนี้เป็นห้องครัวห้องกินข้าวว่างๆ แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องแต่งตัว อันนี้บันไดสวยมาก แล้วก็ทำหน้าต่างยาวๆ บันไดไม่มีรั้วนะ อันนี้ก็ว่างไว้ก็น่าคิดว่าน่าจะทำโซฟา นี่ข้างนอกเปิดมาเป็นระเบียงเชื่อมบ้านสองส่วน แล้วก็จะให้มองเห็นต้นไม้ใช่ไหม อันนี้ก็ว่างโล่งโล่งไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ ซึ่งก็คิดอยู่ว่าข้างในจะตกแต่งดีไหมนะคะ ก็รอดู แต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปหรือเปล่า วันนี้มาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย แล้วก็ดูบรรยากาศรอบนอก สดใสสวยงามถึงจะเป็นสีดำมืดก็เถอะ ปึ๊บ โอเค ติดต้นไม้ ตัดจบเลยก็แล้วกัน บ๊ายบาย thank you.